ครับพี่น้อง ครับ วันนี้ก็ออกมาตรงครับแล้วครับ จากที่คลิปก่อนๆนะครับ จากนา หกนารกนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ เป็นกลายเป็น จะใกล้ๆจะเป็นนา ทุ่งรวงทองแล้วครับ ครับ ชอบปุ๋ยนะครับ ก็ประมาณ100 โล นะครับ100 โลก็คงจะพอแล้วครับ นะครับรวมก็คือปุ๋ย3 ครั้งแล้วครับ แล้วน้ำท่าอุดมสมบูรณ์แล้วบ่ต้องได้สูบครับ วันนี้ก็ปิดบ่ให้น้ำเข้าก่อนนะครับนะ นี่ครับ นี่ครับพองวงเข้าพอเข้าครับ ต้นเข้าครับ กำลังงามครับ นะครับ บ่ใครหันต้นเข้ากับหญ้าแข่งกันขึ้นนะครับ แต่ระยะนี้เนี่ย เข้าได้แก่แล้วครับ เริ่มตั้งต้องนะครับ ตรงนี้น้องเข้าเริ่มตั้งต้องครับมันไงละ เนาะก็คงหาแหมบ่เหมือนนะครับ แหมบ่กี่วันนะครับ งวงเข้าก็คงจะ ออกมาคือหันนะครับ พองวงเข้าออกแล้วก็คงจะ เก็บเกี่ยวกับแหมบ่เหมือนนะครับ ก็ประมาณเดือนพฤศจิกานะครับ กลางเดือนพฤศจิกาหรือว่าปลายเดือนพฤศจิกานะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ ครับ จากนาลก ก็จะเป็นนาทุ่งรวงทองแล้วครับ แถมบ่เหมือนนะครับดี เกษตรกรก็ลืมตาอ้าปากได้นะครับ ถ้าปีไหน ราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ ก็จำใจครับ เพราะได้ไหนๆมันก็นี่ละ แล้วเฮาอ่ะตกกระไดพลอยโจรเนาะ ไหนๆก็นี่แล้วก็จำเป็นแล้วครับตอนไหนก็จำเป็นต้องขายต้องเนี่ยครับ เขาว่าเพราะอะไรยัง ราคาข้าวโพดราคาข้าวกระตกต่ำ ทำไมถึงเนี่ยทุกปีทุกปี ทำไมบ่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมันเปลี่ยนบ่ได้ครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเราไปเปลี่ยนเป็นอย่าง นะครับ บางแห่งเนี่ยพื้นที่น้ำบางแห่งนี่ ทำได้แต่ข้าวอย่างเดียวนะครับ ข้าวโพดยังใส่บ่ได้ยังปลูกบ่ได้เลยครับ เพราะเกี่ยวกับสภาพพื้นที่นะครับ นะครับ บางแห่งเนี่ย ได้แต่ข้าวโพดนะครับ ข้าวก็เยียะบ่ได้ครับ แต่บางแห่งเยียะได้แต่ข้าวโพดตึงข้าวนะครับ ก็โชคดีไป ก็เยียะอย่างอื่นก็บ่ได้ครับ ก็มีแต่ข้าวโพดกับข้าวแหละครับ ก็จำใจต้องทำเนาะครับ ใผก็อยากจะเลือกนะครับ เลือกสิ่งที่ดีกว่า แต่ทีนี้มันบ่มีหื้อครับ เฮาก็ต้องเอาตี้ครับ จากการเปลี่ยนนะครับ เกษตรกรนะครับ มาเดียว มันค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับ ไหนจะก้าปุ๋ยก้าแรงงานนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ที่ผ่อ เหนื่อยเนี่ยกับการเกษตร เหนื่อยไม่เหนื่อยก็ต้องทน ต้องจำทน นะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยครับ รอบนี้ก็คิดว่าจบครับ อันนี้นาข้างๆ ติดๆ กันนะครับ เขาหื้อปุ๋ยไปแล้วนะครับ เขาใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบนะครับ นี่ครับ สภาพหญ้านะครับ ฆ่าอย่างหนึ่ง มันก็เกิดขึ้นแหมอย่างนะครับ หญ้าในนาข้าวเนี่ย มันมีหลายชนิด บริษัทเขาก็เยียะสารเคมีออกมา ฆ่าได้ชนิดหนึ่ง เอาชนิดใหม่เกิดแถมแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนการผลิตมันก็สูงนะครับ ถ้าจะมาใจ๊แรงงานคนอย่างสมัยก่อนนี่มันบ่ได้ครับ บ่ตันนะครับ แต่ก่อนนี่มันเป็นนาปลูกนาดำเนาะครับเนาะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นนาหว่านนะครับ จะมาปลูกมาดำอยู่หั้นมันบ่ตันแล้วครับ บ้านเมืองสมัยไปตามยุคตามสมัยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ปุ๋ยครับ พ่นปุ๋ยครับ แม้แต่ปุ๋ยก็ต้องใจ๊เครื่องพ่นนะครับ ครับพี่น้องครับ ใผจะมาใจ๊แรงงานกำหว่านนี่แค่บ่ตันกิ๋นแล้วครับ ก็ต้องใจ๊เครื่องพ่นนะครับ ประหยัดเวลา และประหยัดแรงงานนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ตี้ต้นทุนหมดนะครับ เพิ่มต้นทุนนะครับพี่น้องครับ นะครับ คือปุ๋ย นี่ครับ นี่พ่นปุ๋ยนะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของเม็ดข้าวนะครับ ถ้าเราได้หื้อปุ๋ยแหมรอบนี้ก็ เม็ดข้าวก็จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ถ้าว่าข้าวมันเต่งขึ้นอีกอะ มันตึง มันเต่ง มันใส เม็ดใส เม็ดเต็มขึ้นนะครับ พี่น้องครับ ครับ กะคลิปนี้กะคงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รอแหมสัก 10 กว่าวันนะครับ จะมารีวิวผ่อกำ ข้าวตี้ข้าวมันเริ่มออกงวงนะครับ พอมันเริ่มออกงวงแล้ว ก็จะมาถ่ายทำหื้อพ่อแม่พี่น้องผ่อกำนะครับ ช่วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้บ่พลาดคลิปดีๆ ครับ โยมแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ